ทีมงานกินบ่เลิกบ่แล้วโทรมาว่าสิมาม้างงานโรงเห็ดว่าซั่นว่า หลังจากที่ไปเฮ็ดโต๊ะจีนซอยกันแล้วว่างเว้นจากภารกิจสิมาม้างโรงเห็ดว่าซั่นว่าโอ้โรงเห็ดนี่ม้างอยู่ห้ามื้อบ่ทันแล้วจักเที่ยอยู่เออข้าแต่เห็นแนวแนวกินให้ให้กินกันอยู่นี่ล่ะเออบ่ม้างแล้วจักเที่ยนะครับผมงานจังซี่ล่ะเขาเอิ้นงานรายวันจังซี่ล่ะเออแต่ว่าถ้าว่างานเหมานี่ข้อยว่าแล้วตั้งแต่มื้อแรกพู้นล่ะเอองานรายวันเห็นบ่ทางหลังเห็นบ่เออบ่ทันแล้วนะครับเหลือหลังคาเด้ครับนั่นน่ะเห็นบ่น่ะเออนี่นะครับผมกำลังสิเฮ็ดโรงเห็ดนะครับผมเอาบาดนี้เชฟหัวโล้นเราก็ทำการสิเฮ็ดเป็นน่องไก่บ่ว่าน่องไก่น่องไก่ย่วงนะครับผมอบโอ่งเพิ่นว่าเออเอาเอาลงไปอบนะครับผมหลังจากที่ไปตากแดดแล้วก็ลงไปอบนะครับผมโอ้ยเบิ่งเบิ่งโอ่งเราน่ะสุดยอดโอ่งเรานี่ต้องงวมฝามันลงเด้เอองวมฝามันลงหันดากขึ้นจังซี่นะของเฮาดิหันหน้าขึ้นเอาเอาดากลงจังซี่แหมเออเฮ็ดเฮ็ดแปลกๆเนาะเออเอาบัดที่นี่ก็ได้เนื้อนะครับผมทึ่งเนื้อทึ่งขาน่องนะครับผมเออเอาใส่ผงนัวใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับผมใส่เบียร์ลงไปจักหน่อยคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วก็บีบบักเล็บแมวใส่พี่น้องเออโอ้บักเล็บแมวบักเมาเนาะนี่เนาะโอ้เขาว่าบักเล็บแมวคักแล้วบักเล็บแมวจิกเออมันหน่วยใหญ่จังซี่นะครับเอาก็ทีมงานกับพ่อทีมงานนะครับสมุนกับพ่อสมุนนะครับผมหิวพ่อกันล่ะพี่น้องเออหนึ่งจังซี่บ่ละมื้อแลงจังสิได้กินนะครับผมอันนี้นึ่งไว้ท่าทีมงานม้างโรงเห็ดเฮ็ดโรงเห็ดเด้พี่น้องเออเฮ็ดบ่แล้วจักเที่ยดอกงานรายวันมื้อละสามร้อยนะครับผมเออเอาบัดที่นี่ก็นึ่งจะว่าฮอดยามมื้อแลงไปแล้วครับผมนึ่งทึ่งมันเออบ่แม่นนึ่งนะครับอบเออปาดอบจนดำปีๆบ่มาเบิ่งนะครับผมค่าบ่ค่างุ่มตรงโรงเห็ดหลายนะครับผมบ่บ่เป็นหยังนะครับคุณกินทั้งในมันบ่ได้กินทั้งนอกนะครับผมเฮาก็ขูดอันดำๆออกนะครับเฮาก็กินทั้งในมันจังซี่นะเออนี่นะครับกับทีมงานกินบ่เลิกบ่แล้วคือเก่าแล้วนี่หมอนี่เห็นกินหลายกว่าหมู่นี่เอออยู่งานโต๊ะจีนทั้งกินทั้งซิมนะครับผมจนว่าอิ่มเออแต่ว่าเริ่มงานแต่ว่าแล้วงานนะเอออิ่มพอดีว่าซั่นไปโอ้ยบักอย่างคักนะครับผมโอ้ได้ได้การอยู่ดอกทีมงานเพิ่นนี่